ของผมเนี่ยตุ๋นแค่สองชั่วโมงเองครับเพราะว่าต้มวันนี้พอต้มเสร็จปุ๊บผมปิดฝาเลยนะครับทุกอย่างมันจะเข้าไปในเนื้อเข้าไปในกระดูกนะครับถ้าต้มนานกว่านี้มันจะเละตัวน้ำราดนะครับรสชาติเค็มนำหวานตามนะครับหอมเครื่องพะโล้หอมเครื่องสมุนไพรยาจีนนะครับกลมกล่อมมากครับยิ่งแบบตัวผักกาดดองผมเนี่ยไม่เหมือนใครด้วยครับหากินยากเป็นสูตรของโบราณนะครับผสมผสานกับยุคปัจจุบันให้มันลงตัวครับเราคิดค้นขึ้นมาครับออกเปรี้ยวนิดๆหอมกินกับขาหมูแล้วมันฟินสุดๆอะครับไม่ไม่เหมือนกับร้านทั่วไปอะครับพริกน้ำส้มของทางร้านนะครับก็เป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะนะครับออกรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดอยู่ในตัวเดียวเลยครับเราจะพิถีพิถันมากทุกอย่างจะได้ลงตัวหมดครับ สวัสดีนะครับผมชื่อเล้งนะครับเป็นเจ้าของร้านข้าวขาหมูเล้งเยาวราชนะครับเปิดมาสองปีแล้วครับพื้นเพผมเป็นคนเยาวราชนะครับแล้วทีเนี้ยผมมาซื้อบ้านที่เพชรเกษมหกสิบเก้าเนี่ยครับพอดีว่าเห็นหน้าหมู่บ้านอ่ะมีที่ว่างเราทำกับข้าวอร่อยตั้งแต่เด็กอะครับเลยเปิดร้านข้าวขาหมูเนี่ยครับ มาเปิดช่วงแรกวันแรกเลยนะครับเปิดร้านเจ็ดโมงเช้าสิบเอ็ดโมงกลับบ้านเลยครับหมดเกลี้ยงเลยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าคนกินแล้วอ่ะแล้วเขาก็โฆษณากันตรงนี้มีของอร่อยสูตรเนี่ยเป็นสูตรผมกับแฟนเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเพราะว่าพื้นเพเนี่ยเราเป็นคนทำกับข้าวเก่งอยู่แล้วครับผมว่ามันง่ายนะแฟนอ่ะเขาทำหมูตุ๋นอร่อยแล้วทีเนี้ยผมก็เออคิดว่าถ้าเกิดเราเอาขาหมูมาดัดแปลงผมลองทำดูแล้วทีเนี้ยมันทำออกมาแล้วมันอร่อยมากครับ ก็มีเป็นข้าวขาหมูนะครับแล้วก็ผัดกะเพราขาหมูตัวไข่ของเราเนี่ยจะเป็นไข่พะโล้มันก็คือต้องไข่พะโล้ครับต้มค้างคืนมันจะเข้าไปถึงเนื้อในไข่แดงไข่ขาวเลยนะครับมันจะออกเหนียวมันจะมีรสชาติในตัวเลยครับตัวไส้นี่โอ้โหล้างพิถีพิถันมากคือกินลงไปแล้วมันไม่มีกลิ่นคาวหรือว่าอะไรเลยครับไส้เริ่มที่ห้าสิบบาทครับคากิก็นุ่มอะครับไม่แข็งกระด้างมันหนึบๆมากเลยครับคือมันอร่อยอะครับคากิที่ หกสิบถึงแปดสิบ ครับตามไซส์นะครับข้าวขาหมูเนี่ยเริ่มจานละห้าสิบบาทนะครับเป็นเนื้อหนังถ้าเกิดเพิ่มไข่ก็หกสิบบาทครับถ้าเกิดเป็นกับข้าวก็เริ่มที่แปดสิบ ร้อยหนึ่งถ้าเกิดรวมทุกอย่างนะครับเนื้อหนังไส้ไข่นะครับเริ่มที่หนึ่งร้อยบาทครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าลูกค้าอาจจะเพิ่มปริมาณมากกว่านี้ก็ได้ครับ จุดเด่นของที่ร้านนะครับความใส่ใจครับคือของผมเนี่ยยึดหลักสามหลักนะครับอร่อยปริมาณคุ้มค่าราคาย่อมเยาอันนี้ครับสามหลักเนี่ยที่ผมต้องยึดไว้เลยครับก็ลูกค้า บอกว่าสับหมูมันไม่โกรธใครมาแล้วบางคนบอกว่าโอ้โหมีแต่กับข้าวไม่เห็นข้าวเลยคือเราให้เยอะครับมันแบบพูดง่ายเราขายเนี่ยเราพออยู่ได้ลูกค้ารับได้ผมว่ามันก็โอเคนะครับลูกค้าทุกระดับครับบางคนแบบระดับคนทำงานหาเช้ากินค่ำคนรวยมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับคือมามาทุกระดับเลยครับ ร้านนะครับอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบเก้านะครับหน้าหมู่บ้านนิสาริมคลองนะครับโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับเผื่อบางวันจะหมดก่อนนะครับศูนย์ แปด หก เก้า แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หกนะครับเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามแต่ส่วนมากจะหมดก่อนเวลานะครับหยุดทุกวันพุธครับอยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับเปิดโอกาสให้กับร้านเล็กๆนะครับลองมาชิมดูนะครับรับรองรสชาติไม่ผิดหวังนะครับ